สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้ที่เราต้ม แล้วก็ใส่ใบยะนางเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะแกง นะคะ หน่อไม้ที่เราต้มเนี่ยถ้าเยอะ เราก็สามารถเก็บแล้วแช่แข็งไว้กินได้หลายวันนะเพื่อนๆ ใส่ถุงไว้อันนี้พี่กันตรีก็แบ่งใส่ถุงไว้ สำหรับน้ำพริกแกงนะคะ น้ำพริกแกงก็จะมีตะไคร้มีกระเทียมมีพริก แล้วก็มีเม็ดบะขวงนะคะเนาะ และอันนี้เป็นปลาร้านะคะที่เราเตรียมใส่นะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้เราจะใส่กับข้าวโพดนะคะ อย่างเช่นถ้ามีข้าวโพดมีฟักทอง หรือมีบวบนะเพื่อนๆก็ใส่ลงไปหรือมีเห็ดนางฟ้า เห็ดฟางอะไรก็ใส่ไปนะคะ แต่วันนี้พี่กันตรีจะ ใส่ข้าวโพดนะคะ แล้วพอใกล้จะสุกละได้ที่ละนะคะโอ้หนอนเห็นไหมคะตัวนี้ตัวหนอน ผักปลอดสารพิษ อันนี้ ถ้าได้ที่นะคะพอจะได้ที่แล้วนะ เราก็ จะใส่ใบนางรักไปนะคะเพื่อนๆใบนางรักเนี่ยจะเพิ่มรสชาติ ความอร่อยให้กับแกงเลียง หรือแกงหน่อไม้ของเรานะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำพริกลงไป ใส่น้ำพริกลงไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็คนนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปเป็นอาหารบ้านๆนะเพื่อนๆถ้ามีปลาปิ้งปลาเผาใส่ก็ ใส่ปลาไปด้วยนะใส่ปลาดุก หรือปลาช่อนหรือใส่กบก็ได้นะเพื่อนๆแต่วันนี้ไม่มีนะ แกงหน่อไม้อาหารสูตรบ้านๆเรา ข้าวโพด ใส่แค่นี้แหละวันนี้นะคะ แกงหน่อไม้ ค่ะตอนนี้นะคะแกงหน่อไม้ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆชิมนะคะชิมรสดู ตอนนี้ก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายคือใบนางรักเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวจะใส่ใบนางรักไป ใส่ใบนางรักไป แล้วก็เดี๋ยวก็จะปิดไฟ ปิดไฟนะคะ หอมมากเลยนะคะ ใบนางรักเนี่ย แกงหน่อไม้ต้องใส่ใบนางรักนะคะ ใบนางรักหรือใบแมงลักนะคะ แกงหน่อไม้ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ น่าทานมากๆ เลย แกงหน่อไม้อร่อยๆ จ้า เพื่อนๆ นะคะ วันนี้เรามากินแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้อร่อยๆ ยั่วๆ จ้า เป็นอาหารบ้านๆ นะคะ ก็จะมีน้ำพริก ก็จะมีตะไคร้ มีพริก มีกระเทียม มีปลาร้านะคะ วันนี้เราจะมากินแกงหน่อไม้กันค่ะ เพื่อนๆ ใส่แล้วนะคะ เพื่อนๆ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อาหารพื้นบ้านเรา อาหารบ้านๆ นะคะ ช่วงนี้หน่อไม้ออกเยอะเลย หน่อไม้ก็ทำอาหารได้หลายอย่างนะคะ เพื่อนๆ ทั้งต้ม ทั้งแกง ทั้งผัด ทำซุปหน่อไม้นะคะ แต่วันนี้พี่กันตรีแกงหน่อไม้นะคะ เพื่อนๆ อาหารบ้านๆ แกงหน่อไม้ใส่ข้าวโพดนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ